เช็คน้ำหนักก่อนครับ มีการเช็คน้ำหนัก ถึงไหม อ๋อไม่ถึงพันนะ ยันมาเทียบ115สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับคัดคนคนรากหญ้าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมช่างเนตรนะครับที่เคยทำรถไถเคยขับรถไถนะครับท่านผู้ชม ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็ ไม่นอกเหนือจากช่างเนตรแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกนะครับอีกหลายๆคนนะครับที่ มีงานอดิเรกนะครับจะมีงานอดิเรกนะครับคนแถวๆนี้ ก็จะเป็นการตัดไม้ครับหัวไร่ปลายนานะครับหรือว่าจะเป็นไม้อะไรที่ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ตัดส่งโรงไม้เพื่อที่เอาไป ป่นไปบดนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมการตัดไม้หลัวหลานะครับคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าตัดไม้หลัวหลากัน นะครับก็รถคันหนึ่งก็ ใส่ได้ประมาณถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ธรรมดาก็2 ตันอาจจะใส่ได้นะครับแต่ว่ารถคันนี้นะครับ ใส่ได้ประมาณ1 ตันนะครับเพราะว่าใช้เครื่องยนต์ของยันมานะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรถให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันและจะไปถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับการตัดไม้ของทีมงานช่างเนตรนะครับว่าจะ ตัดอย่างไรเอาไปส่งที่ไหนได้ราคาเท่าไรใส่ได้เท่าไรนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้ มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับ มาถึงสวนมะม่วงหิมพานต์กันแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวนนี้ช่างนี้ได้เหมาไว้ในราคา 1,000 บาทนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ กับการทำงานของทีมงานช่างเนตรนะครับ ตัด ต้นมะม่วงหิมพานต์ซึ่งมีอายุ10 กว่าปีแล้วนะครับไม่สามารถที่จะออกผลผลิตได้แล้วนะครับเจ้าของสวนก็เลยขายให้ช่างเนตรนะครับตัดเป็นไม้หลัวหลาไปชมกันเลยครับ เอาถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมาเลย ฟรีครับฟรีฟรีนิดนึงครับรถแรงไม่เป็นไรฟรี ไป เดินหน้าเดินหน้าเอาล้อขวา เดินหน้าถอยหลัง อ๋อเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าชนชนชน เดินหน้าไป ท่านผู้ชมครับนี่คือ รถบรรทุกของช่างเนตรนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเป็นรถปิ๊คอัพเก่าๆนะครับเป็นรถปิ๊คอัพเก่าที่ ใช้การไม่ได้แล้วนะครับใช้การไม่ได้แล้วแต่ช่างเนตรก็เอามารีไซเคิลนะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ ยันมา115แรงนะครับเครื่องยนต์อันนี้นะครับ ถอดออกมาจากรถไถฮะนี่นะฮะ <laughs> เครื่องยนต์อันนี้ถอดออกมาจากรถไถเดินตามนะครับ ออกมาจากรถไถนั่งขับของช่างเนตรนะครับก็เอามาใส่ รถปิ๊คอัพนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ยันมานี้จะรอบเขาจะจัดนะครับจะวิ่งทางเรียบได้ดี นะฮะนี่ก็เป็นรถยนต์ ที่ช่างเนตร นำมาบรรทุกไม้นะครับ ไม้หลัวหลาก็ รับซื้อประมาณ600กว่าบาทนะครับ นี่เป็นไม้มะม่วงหิมพานต์ครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ไม้ต้นมะม่วงหิมพานต์ใหญ่นะครับ ซึ่งก็แก่เต็มทีแล้วครับปลูกมาเป็น10 ปีแล้ว ไม่ ออกลูกน้อยนะครับออกผลผลิตน้อยก็เจ้าของที่ก็เลย ยกให้นะครับยกให้ก็ตัดเอาไปขายแล้วก็เก็บปลายให้เขาด้วยนะครับก็มีหลายต้นเลยนะครับนี่ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลายไม้นะครับ ก็ ต้นเท่าแขนนะครับต้นเท่าแขนเท่าขานี่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้หมดนะครับ กิ่งก้านนะครับกิ่งก้านที่ว่าพอจะใช้ได้ก็ขนาดแขน ก็ตัดเอากิ่งเล็กๆออก ก็เอาไปขายได้นะครับท่านผู้ชม กิ่งเล็กๆกิ่งน้อยๆขนาดนี้ก็ใช้ได้ครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน เริ่มตัดต้นใหม่แล้วครับ ต้นนี้นะครับ อีกต้นนี้ต้นหนึ่งก็น่าจะเต็มคันรถพอดีครับ สองต้นจะเต็มหนึ่งคันรถประมาณ1 ตัน ต้นนี้ก็ประมาณสัก500-600 โล เรียบร้อย
น่าจะมีสีดำปะ
ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วครับ2 ต้นครับตอนนี้ก็กำลังจะ ขนใส่รถ วิธีการเรียงก็ต้องเรียงให้ ใส่ บรรทุกได้เยอะๆเรียงให้แน่นๆ พอไม้ปลายไม้มันจะคดนะครับ ต้องตัดสั้นๆ แล้วก็เรียงให้ดีๆ โอ้โห โอ้โหควันดำเลยควันดำเลยโอ้นี่ฮะนี่เลย โอ้โหเครื่องยนต์ยันมาร์ TF 115 แรงฮะ ใส่อีกกองนะครับ เช็คน้ำหนักก่อนฮะนี่มีการเช็คน้ำหนัก ถึงไหม
ใช่
อ๋อไม่ถึงพันเหมือนกัน <laughs> โอ้โหจับแทบไม่ไหวครับ โอ้โหนะครับมาแล้วครับ ขึ้นดอยไหวหรือเปล่า ขึ้นดอยไหวหรือเปล่า อันนี้เป็นทางขึ้นชันมากฮะ เจ้า GF ยันมาร์ GF 115 นะครับ รถไถนาเดินตามก็เอามาบรรทุกไม้หลัวหลาได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ฮะ บรรทุกมาเต็มคันรถเลย อันนี้เป็นเครื่องของลุงเพชร นี่เป็นไม้งิ้วนะครับ นี่เป็นไม้งิ้ว โอ้โห ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว อันนี้ลงข้างก็ได้เนาะ <laughs> ง่าย นี่ครับท่านผู้ชมครับ รถไถนาเดินตามโครงลุงเพชร เครื่องคูโบต้า 95 ครับ เมื่อกี้ขึ้นดอยเกือบไม่ไหว <laughs> แต่ขึ้นไหวนะครับ ขึ้นไหว เพราะว่าเดินเอา มันจะสูงชันนิดนึง เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่คือการทำงานของช่างเนตรครับ ตัดไม้หลัวหลา ที่ยกเครื่องยันมาร์มาใส่รถปิ๊คอัพมือแปด เรียบร้อยครับ หนึ่งเที่ยวครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้ได้ 920 บาทครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้า สวัสดีครับ